วันนี้ดิฉันจะมา พูดถึงบทบาทของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ ตามที่กระทรวงศึกษาธิการนะคะ ได้มีนโยบายเรียนดีมีความสุขและเรียนได้ทุกเวลา anywhere anytime นะคะ สพฐของเรานั้นได้มีนโยบาย ระยะเร่งด่วนนะคะ Quick Win ในการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการเรียนรู้อย่างทุกที่ทุกเวลานะคะ เป็นการสร้างโอกาสในการเรียนรู้อย่างเท่าเทียมกันนะคะ ดังนั้นสำนักงานเขตนะคะลำดับแรกก็คือสำนักงานเขตของเรานั้นนะคะ เราจะต้องทำงานด้วยกันค่ะ ก็คือ แปด ข้อเราเข้าใจเราทำได้ค่ะ แปด ข้อที่เราจะเริ่มนะคะ ที่เราจะต้องทำความเข้าใจร่วมกัน ในข้อแรกก็คือในเรื่องของการประกาศนโยบายการขับเคลื่อนค่ะ เหมือนที่กระทรวงศึกษาธิการนะคะ ได้ประกาศนโยบายแล้วว่าเรียนดีมีความสุข แล้วก็สพฐนั้นนะคะได้ได้มีนโยบายในการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ดังนั้นสำนักงานเขตจึงต้องร่วมกันประกาศนโยบายในการขับเคลื่อนระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ เพื่อเป็นนโยบายเร่งด่วนในการดำเนินการโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ ในส่วนของข้อที่สองนะคะ ในเรื่องของการแต่งตั้งคณะกรรมการในการขับเคลื่อนระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลระดับสำนักงานเขตนะคะ ซึ่งคณะกรรมการนั้นนะคะ ในระดับสำนักงานเขตเราจะต้องมีการแต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการค่ะ ซึ่งผอ.เขตนะคะ ซึ่งเป็น หัวเรือใหญ่ในเรื่องของการบริหารจัดการด้านเทคโนโลยีนะคะ ท่านต้องมาเป็นลงมาเป็นประธานเองเลยนะคะ ทำให้การขับเคลื่อนนั้นจะเกิดผลมากที่สุดเลยค่ะ แล้วก็จะมีท่านรองผอ.เขตที่ท่านได้มอบหมายนะคะ ในการดำเนินการในเรื่องนี้มาเป็นรองประธานนะคะ แล้วก็จะมีผู้อำนวยการกลุ่มทุกกลุ่มในสำนักงานเขตนะคะ มาเป็นคณะกรรมการ รวมทั้งก็จะมีผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ซึ่งสำนักงานเขตนั้นได้ ได้เห็นคุณค่านะคะ ของความรู้ความสามารถของผู้ทรงคุณวุฒิก็สามารถนำมาร่วมเป็นคณะกรรมการอำนวยการในการดำเนินการในเรื่องนี้ได้เลยนะคะ ส่วนผอ.กลุ่มนิเทศนะคะ หรือหรือผอ.กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร อันนี้ก็จะเป็นกรรมการและเลขานุการค่ะ ในเรื่องของคณะกรรมการนะคะ นอกจากเป็นคณะกรรมการอำนวยการแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นคณะกรรมการดำเนินงานค่ะ ซึ่งสำนักงานเขตตรงนี้ไม่ต้องวิตกเลยนะคะ เรามีท่านผอ.เขตเป็นหลักและเรามีรองผอ.เขต ซึ่งเป็นมือขวาของท่านผอ.เขตนั้นมาช่วยในการขับเคลื่อน เรามีผู้อำนวยการกลุ่มมาเป็นผู้ดำเนินการ และยังมีคนเก่งๆ ซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิมาร่วมงานกับเราด้วย เชื่อว่าการขับเคลื่อนในเรื่องของคลังสื่อเทคโนโลยีของเรานั้นก็สามารถขับเคลื่อนไปได้อย่างรวดเร็วค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ ในเรื่องของคณะกรรมการนั้นนะคะ สพฐได้มีแนวทางในการแต่งตั้งคณะกรรมการแต่ละชุดไปแล้ว แต่สำนักงานเขตอาจจะมีบุคลากรซึ่งมีจำนวนไม่ครบ หรือว่ามีจำนวนที่จำนวนน้อยนะคะ ก็สามารถปรับคำสั่งหรือคณะกรรมการได้ ตามบริบทของแต่ละเขตพื้นที่ได้เลยค่ะ ค่ะ ในข้อที่สามนะคะในเรื่องของการพัฒนาค่าการครูและบุคลากรทางการศึกษา อันนี้สำนักงานเขตนะคะเรามีส่วนสำคัญมากๆเลยในการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาในสองในสองประเด็นก็คือประเด็นแรกก็คือการใช้ระบบคลังสื่อค่ะ และประเด็นที่สองก็คือการสร้างสื่อ ในเรื่องในเรื่องของการใช้ระบบคลังสื่อนั้นนะคะ เราต้องแนะนำครูของเราในสังกัดค่ะโดยเฉพาะศึกษานิเทศซึ่งเป็นนักวิชาการมือขวาของท่านผอ.เขตค่ะตรงนี้เราก็สามารถแนะนำครูนะคะให้มาช้อปปิ้งในคลังสื่อของสพท.ซึ่งมีข้อมูลมากมายเลยนะคะที่จะให้คุณครูนั้นมาช้อปปิ้งนะคะใน โอ บี อี ซี Content Center ในฐานะของผู้ใช้ค่ะ และในส่วนของการสร้างสื่อนั้นสำนักงานเขตก็ต้องมีการพัฒนาครูให้สามารถสร้างสื่อต่างๆเช่น PowerPoint ใบงานใบความรู้ แอนิเมชันต่างๆนะคะซึ่งสามารถอัปโหลดนะคะมาลงในคลังสื่อของ โอ บี อี ซี Content Center ของสพท.นั้นโดยเข้าไปในเว็บไซต์ โอ บี อี ซี Content Center และก็สามารถอัปโหลดสื่อนะคะเข้ามาเพื่อแชร์ให้เพื่อนครูทั่วประเทศนะคะได้ใช้ของดีต้องมีแชร์นะคะ ค่ะในเรื่องอข้อที่สี่ค่ะในเรื่องของการแต่งตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองอันนี้สำคัญมากเลยนะคะซึ่งทุกเขตนั้นทุกสำนักงานเขตก็ต้องคณะตั้งคณะกรรมการกลั่นกรอง คุณภาพของสื่อ เพราะว่าครูของเราและบุคลากรทางการศึกษาที่ได้สร้างสื่อมาแล้วเนี่ยก่อนที่จะแชร์เข้าไปในสู่ ระบบของ โอ บี อี ซี Content Center แล้วเนี่ยและสำนักงานเขตอ่ะโดยเจ้าหน้าที่นะคะผู้รับผิดชอบต้องมีการอนุมัติสื่อนะคะเพื่อที่จะแชร์เข้าไปให้ครูทั้งประเทศได้ช้อปปิ้งกันดังนั้นจึงต้องมีคณะกรรมการกลั่นกรองสื่อก่อนเพื่อให้สื่อนั้นมีคุณภาพแล้วก็มีมาตรฐานถ้าสื่อดีมีคุณภาพมีมาตรฐานคุณครูก็จะเข้ามาแชร์แล้วก็จะเกิดประโยชน์ต่อการจัดการเรียนการสอนมากๆแต่ถ้าเกิดเป็นสื่อที่ที่แบบไม่สมบูรณ์นะคะหรือคุณภาพน้อยๆเนี่ยคุณครูเขาก็จะไม่มาช้อปปิ้งดังนั้นศึกษานิเทศหรือผอ.กลุ่ม ไอ ซี ที หรือผู้รับผิดชอบ โอ บี อี ซี Content Center ของสำนักงานเขตก็สามารถที่จะกลั่นกรองสื่อตัวนี้นะคะร่วมกับคณะกรรมการในสำนักงานเขตค่ะเพื่อเราจะได้สื่อดีๆแชร์ไปให้ครูทั้งประเทศค่ะ ในข้อที่ห้านะคะในเรื่องของการนิเทศกำกับติดตามและส่งเสริมอันนี้แหละก็จะเป็นคณะกรรมการนิเทศกำกับติดตามของสำนักงานเขตซึ่งเราจะนิเทศในเรื่องของการใช้ระบบคลังสื่อและการใช้สื่อซึ่งเราได้ซึ่งครูนั้นได้สร้างนะคะได้สร้างสื่อเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ไปใช้สื่อในระบบคลังสื่อดังนั้นศึกษานิเทศก็ต้องมีการนิเทศกำกับติดตามหรือจะเป็นคณะกรรมการที่สำนักงานเขตได้แต่งตั้งเป็นคณะกรรมการนิเทศซึ่งตรงนี้นะคะอย่าวิตกว่าอุ๊ยสพทมาเพิ่มงานให้เราแล้วนะคะเราก็สามารถประยุกต์นะคะเข้ากับการนิเทศกำกับติดตามของกลุ่มนิเทศติดตามหรือของคณะกรรมการระดับเขตเพื่อผนวกไปกับการนิเทศติดตามของสำนักงานเขตเราก็ใช้ในการนิเทศนี้นะคะผนวกขึ้นไปนะคะเป็นอีกหัวข้อหนึ่งในการ นิเทศกำกับติดตามของสำนักงานเขตเราก็จะเป็นการทำงานแบบบูรณาการนั่นเองค่ะ ในส่วนของ ข้อต่อไปนะคะเป็นการคัดเลือก Best Practice ซึ่งปีนี้เมื่อเมื่อสักครู่นี้ท่านอุทัยได้นำเรียนแล้วว่านะคะในการคัดเลือก Best Practice ของสำนักงานเขตนั้นปีนี้มีถึงสี่ประเภทค่ะ ประเภทแรกก็คือประเภทของผู้สร้างสื่อดิจิทัลนะคะซึ่งอันนี้จะเกี่ยวข้องกับสถานศึกษานะคะซึ่งครูและผู้บริหารนะคะก็ได้ส่งนะคะเป็นผู้สร้างสื่อให้กับสำนักงานเขตได้เลยนะคะซึ่งตรงนี้นะคะเมื่อถึงระดับประเทศแล้วจะมีถึงสิบแปดรางวัลนะคะ ประเภทที่สองค่ะประเภทผู้ใช้สื่อดิจิทัลนะคะก็จะเป็นของสถานศึกษาเช่นเดียวกันค่ะซึ่งผู้ส่งนั้นก็จะเป็นครูหรือผู้บริหารนะคะซึ่งระดับประเทศนั้นก็จะมีถึงสิบแปดรางวัลค่ะ ประเภทที่สามก็คือประเภทผู้ขับเคลื่อนระดับสถานศึกษาค่ะอันนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นครู ไอ ซี ที ของโรงเรียนเป็นครูอัตราจ้างหรือบุคลากรที่รับผิดชอบในการขับเคลื่อน โอ เบ Content Center ของโรงเรียนก็มาส่งนะคะมาส่งในการคัดเลือก Best Practice ในช่องทางนี้ค่ะ และช่องประเภทสุดท้ายนะคะเป็นประเภทขับเคลื่อนระดับสำนักงานเขตค่ะอันนี้ก็จะเป็นสำนักงานเขตจะเป็น ศึกษานิเทศนะคะจะเป็นผู้อำนวยการกลุ่ม ไอ ซี ที หรือผู้รับผิดชอบของสำนักงานเขตในช่องทางนี้นะคะก็จะเป็นผู้ขับเคลื่อนในระดับสำนักงานเขตค่ะถ้าไปส่งระดับประเทศก็จะมีถึงสิบสองรางวัลนะคะใดๆก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นทุกรางวัลของทุกประเภทนั้นจะรวมในระดับประเทศทั้งหมดหกสิบรางวัลค่ะ หน้าที่ของสำนักงานเขตนะคะเราต้องทำยังไงกันนะคะในหน้าที่ของสำนักงานเขตนั้นนะคะเราต้องคัดเลือก Best Practice ในระดับสำนักงานเขตก่อนค่ะลำดับแรกก็คือในในส่วนของสามประเภทนะคะประเภทหนึ่งนะคะคือประเภทผู้สร้างสื่อประเภทที่สองคือประเภทผู้ใช้สื่อและประเภทที่สามคือผู้ขับเคลื่อนระดับสถานศึกษาสำนักงานเขตนะคะจะต้องแต่งตั้งคณะกรรมการนะคะโดยเราจัดให้มีการแข่งขันขึ้นในระดับเขตพื้นที่เพื่อจะคัดเลือกทั้งสามประเภทนั้นนะคะเป็นตัวแทนส่งไประดับสปทค่ะซึ่งแต่ละประเภทที่สำนักงานเขตจัดนะคะในการจัดงานในการแข่งขันหรือการคัดเลือกในครั้งนี้นะคะ ผู้ประเภทผู้สร้างสื่อนั้นก็จะเป็นตัวแทนของสำนักงานเขตไป หนึ่งนะคะไป หนึ่ง หนึ่งรางวัลนะคะเป็นหนึ่งชิ้นงานที่จะส่งไปสปทนะคะแล้วก็ประเภทผู้ใช้สื่อก็เช่นเดียวกันเป็นหนึ่งชิ้นงานแล้วประเภทผู้ขับเคลื่อนก็หนึ่งชิ้นงานในส่วนของระดับสำนักงานเขตนั้นนะคะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับครูเราอาจจะมีรางวัลที่หนึ่ง สอง สามหรือชมเชยอันนี้ก็เป็นบริบทของแต่ละสำนักงานเขตค่ะ และหลังจากนั้นนะคะในส่วนของประเภทผู้ขับเคลื่อนระดับสปทนะคะของทุกสำนักงานเขตที่ดิฉันได้นำเรียนเมื่อสักครู่นี้ว่าก็จะเป็นศึกษานิเทศเป็นผอ.กลุ่ม ไอ ซี ที เป็นผู้รับผิดชอบในการดำเนินการระดับสำนักงานเขตของ โอ เบค Content Center ก็สามารถส่งในช่องทางของผู้ขับเคลื่อนได้ซึ่งผู้ขับเคลื่อนนี้ก็จะส่งมาตัดสินที่สปทค่ะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการคัดเลือก Best Practice ในส่วนของทั้งสี่ประเภทนะคะดังนั้น ทุกสำนักงานเขตก็มีโอกาสได้ดำเนินการคัดเลือกได้ทุกสำนักงานเขตค่ะนะคะและที่สำคัญก็คืออย่าลืมนะคะเราจะต้องส่งนะคะตัวแทนของแต่ละประเภทหนึ่งชิ้นงานมาตัดสินที่สปทเพื่อมาชิงรางวัลนะคะในระดับประเทศต่อไปค่ะ กิจกรรมที่เจ็ดนะคะที่เราจะทำร่วมกันนะคะก็คือกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถอดบทเรียนยกย่องเชิดชูเกียรติ Best Practice ค่ะ หลังจากที่สำนักงานเขตได้คัดเลือก Best Practice ทั้งสี่ประเภทเรียบร้อยแล้วเนี่ยสำนักงานเขตน่าจะมีวันสำคัญสำคัญวันหนึ่งนะคะที่สำนักงานเขตจะต้องทำร่วมกับครูผู้บริหารและบุคลากรในสำนักงานเขตก็คือเราจะเป็นวันที่เราจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และถอดบทเรียนแล้วก็จะมีการมอบรางวัลให้กับครูนะคะเป็นเกียรติบัตรหรือโล่รางวัลนะคะให้กับสำนักงานครู ข้าการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศค่ะเป็น Best Practice ที่เป็นเลิศในระดับสำนักงานเขตนะคะเพื่อเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษาในระดับเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ และข้อแปดนะคะที่เราจะต้องทำร่วมกันก็คือการสรุปรายงานผลการดำเนินการค่ะ ในส่วนของการสรุปรายงานผลการดำเนินงานของเรานั้นนะคะเราก็จะทำร่วมกับสปทค่ะสปทก็จะมีแบบรายงานผลให้ทุกสำนักงานทุกสำนักงานเขตค่ะได้รายงานมาที่สปทเพื่อได้รู้ว่าการดำเนินการของสำนักงานเขตทุกเขตนั้นเราจับมือไปด้วยกันนะคะเราจะทำงานไปพร้อมๆกันดังนั้นการรายงานนั้นก็จะเป็นตัวที่จะตัวที่จะชี้วัดนะคะการทำงานร่วมกันของสำนักงานเขตการทำงานร่วมกันของโรงเรียนการทำงานร่วมกันของผู้บริหารของครูและบุคลากรทางการศึกษาก็จะเป็นภาพสะท้อนให้กับสปทได้ดำเนินการ เป็นการ เป็นภาพความสำเร็จของการดำเนินการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานต่อไปค่ะ ซึ่งแปดข้อเราเข้าใจเราทำได้เชื่อว่าทุกสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศนะคะเราจะดำเนินการร่วมกันเราจะจับมือไปด้วยกันกับสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนของสปทค่ะดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะแปดข้อเราเข้าใจเราทำได้ค่ะสวัสดีค่ะ